ครับ อันนี้แหละคืออิฐ Air Flow Block ความหนา นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าความหนาของเขาอยู่ที่ 7.5 นะครับ หนา 7.5 เซนนะ อันนี้ความสูงก็คือจากนี่มานี่ 20 เซนนะ จากนี่มานี่ 20 เซน แล้วก็ความยาว 29 ความยาว 29 แล้วก็ 1 ตารางเมตรนะ ใช้ 19 ก้อน อันนี้คืออิฐ Air Flow Block ของเรา ฉะนั้นอ่ะ <coughs> เรื่องของการก่อการฉาบ นะครับ มันจะง่ายโดยที่ช่างไม่ต้องการ ไม่ต้องมีทักษะอะไรนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดประกบอย่างเงี้ย ก็จะมีรูอยู่เห็นไหมเนี่ยคือมีเขาเรียกว่าช่องอากาศ เนี่ยมีช่องอากาศอยู่ตรงนี้เห็นปะ มันจะไม่สนิทนะ ไม่สนิทฉะนั้นอากาศมันก็จะไหล สมมติว่าเราต่อ มาอีกแบบนี้ มีต่อแบบนี้มาใช่ไหมครับ นี่มันถ้าเราประกบมันก็จะประกบแบบนี้ งั้นข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีช่องอากาศ อากาศก็จะไหลขึ้นมาแบบนี้ครับ ไหลขึ้นเวียนออกมานะ มันจะไหลหมดเลย อากาศมันจะไหล มันจะไม่เก็บ มันจะไม่เหมือนอิฐทั่วไป ถ้าอิฐทั่วไปตรงช่องมันก็จะปิดหมดเลยใช่ไหมครับ พอ ฝั่งนี้โดนแสงแดด อากาศมันก็จะอยู่ใน ความร้อนก็จะอยู่ใน นะ อันนี้แหละมันทำให้ความโฟเขาเรียกว่าโฟของอากาศมันก็จะไหลเวียนในตลอดเวลา อันนี้แหละคืออิฐนะเขาถึงเรียกว่าอิฐ Air Flow Block ของเรา นะสวยงามนะแข็งแรง สวยงามแข็งแรง นะ เนียนอีกอย่างนะความชื้นทำไมของเราผมบอกว่าเวลาฉาบเนี่ยไม่ต้องใช้ปูนเยอะ เพราะว่าความชื้นของเราอ่ะมันอยู่ที่ 8.89% เท่านั้น ก็ไปดูแล้วกันว่าความชื้น 8.89% เนี่ยมันช่วย ทำอะไร ได้บ้าง นะ เวลาท่านก่อห้องน้ำสังเกตว่าถ้าเป็นก่อห้องน้ำอย่างเงี้ย ส่วนมากก็จะใช้อิฐแดง หรืออิฐเขาเรียกว่าอิฐมอนใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับ เราสามารถใช้อิฐของเราได้เลย ก็คืออิฐแอล ก่อห้องน้ำได้เลย เพราะว่ามันจะไม่ เขาเรียกว่าน้ำมันจะไม่ซึม นะครับ น้ำจะไม่ซึม เพราะความชื้นของเราน้อย รับประกันเลยนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ หรือมีข้อมูลสอบถามก็ถามมาได้นะครับ การไหลเวียนของอากาศ แล้วก็ ทำไมถึงชื่อว่าอิฐ Air Flow Block ของเราอันนี้แหละคืออิฐ นะ สอบถามข้อมูลมาได้เพิ่มเติมได้นะครับ